สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการเขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวน 11 ถึง ยี่สิบ นะคะ เราจะเขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวนกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆ ที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า หนึ่งร้อยเจ็ด แบบฝึกหัด สี่จุดสาม การเขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวน 11 ถึง ยี่สิบ ข้อ หนึ่ง เขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวน ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ มีภาพมาให้ นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ว่า สิบเอ็ด เขียนเป็นตัวเลขไทย สิบเอ็ด เขียนเป็นตัวหนังสือ สิบเอ็ด ข้อ หนึ่งจุดสอง นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก สิบสอง เขียนเป็นตัวเลขไทย สิบสอง เขียนเป็นตัวหนังสือ สิบสอง ข้อ หนึ่งจุดสาม นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก สิบสาม เขียนเป็นตัวเลขไทย สิบสาม เขียนเป็นตัวหนังสือ สิบสาม เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวน ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง กดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ